กันนะจ้าพี่น้องจ้า งวดวันที่ 30 ธันวานะคะ พี่น้องจ้า 30 ธันวาคมนะคะ 2566 นะคะ นะคะ ลุ้นจ้า ลุ้นพี่น้องจ้า Maewhan ขอปู่เด้อค่ะพี่น้องจ้า Maewhan ขอปู่เด้อค่ะเด้อ เจ้าที่เจ้าทางบ้าน Maewhan เด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้า นี่เด้อจ้าพี่น้อง Maewhan ขอปู่ใส่ปีใหม่จ้าพี่น้องจ้า เด้อจ้า เห็นแล้วจ้าตัวหนึ่งจ้าพี่น้องจ้า ปู่ให้แล้วจ้าพี่น้อง มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า นะคะ มาแล้วจ้าพี่น้องจ้า ลุ้นด้วยกันนะคะพี่น้องจ้า ปู่เพิ่นสิให้โชคเด้อค่ะพี่น้องจ้า ให้มีโชคใส่ปีใหม่ค่ะพี่น้อง เงินไหลนองทองไหลมาจ้าพี่น้องจ้า มาเลยนะคะ ดูด้วยกันนะคะพี่น้องจ้า ลุ้นนำกันเด้อจ้าเด้อ 30 ธันวาคม 2566 จ้าพี่น้องจ้า มาแล้วจ้า ได้แล้วนะคะ ตัวหนึ่งค่ะพี่น้องจ้า นะคะ ลุ้นๆ จ้าพี่น้องจ้า ลุ้นจ้าลุ้น นะคะ Maewhan บ่เคยขอจักเทื่อพี่น้องเอ๋ย วันนี้ขอปู่โดยตรงเลยนะคะ เจ้าที่เจ้าทางตรงนี้นะคะ พี่น้องจ้า ที่ Maewhan อยู่นะคะ ใต้ศาลพระภูมินะคะ พี่น้องจ้า พระภูมิเจ้าที่นะคะ พี่น้องจ้า นะคะ ใครเห็นอะไรบอก Maewhan ด้วยนะคะ พี่น้องจ้า เห็นตัวไหนบอกด้วยนะคะ พี่น้อง นี่เลยนะคะ ลุ้นๆ จ้า พี่น้องจ้า ลุ้นจ้า ลุ้น จ้าพี่น้องจ้า ตัวที่สองมาแล้วจ้า ตัวที่สองมาแล้วจ้าพี่น้องจ้า พี่น้องจ้า ใครเห็นเลขอะไรบอกกันด้วยนะคะพี่น้อง มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ลุ้นจ้าพี่น้องจ้า ลุ้นนะคะ ลุ้นนะคะพี่น้องจ้า เลขอะไรเอ่ย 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 จ้าพี่น้อง ลุ้นต่อจ้า ตัวที่สามโผล่แล้วจ้า อะไรเนาะ เลขอะไรเนาะ พี่น้องจ้า เลขอะไรเอ่ย ลุ้นจ้า ลุ้นจ้า ลุ้นจ้าพี่น้องจ้า นะคะ ลุ้นจ้า ลุ้นจ้า พี่น้อง เลขอะไรเนาะ เลขอะไรเนาะ ปู่เขียนให้เลขหยังเนาะ ปู่เอ้ย ตัวหนึ่งก็บ่ชัดเนาะค่ะเนาะ ตัวหนึ่งไม่ค่อยชัดนะคะ ตัวหนึ่งไม่ค่อยชัด เลขอะไรเอ่ย ลุ้นไปด้วยกันนะคะ พี่น้องจ้า จ้า พี่น้องเห็นเลขหยังน้อจ้า บอก Maewhan แหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้า Maewhan จุดในวันพระนะคะ ขึ้น 15 ค่ำนะคะ วันนี้นะคะ หวยออกวันที่ 30 ธันวา 2566 นะคะ พี่น้องจ้า ลุ้นเลยนะคะ นี่นะคะ สามตัว ใครเห็นอะไรบอก Maewhan หน่อยนะคะ พี่น้องจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ